ตอนที่ 7 เด็กดื้อ เฮ้อรูปของคุณซือใช่มังกรไหมเนี่ย หัวกับหางเหมือนมังกร แต่มีสีขาเหมือนยูนิคอร์นคือตัวอะไรเนี่ย ไปน้อย ทำไมวันนี้ดูเศร้าจัง ซื่ออี้หมิงทำอะไรนายน่ะ เอ๊ะ ฉันไปออกกองมาไม่กี่วันเขารังแกนายถึงขนาดนี้เลยเชียวหรอ เกินไปแล้ว ตัวแค่นี้เขาก็ยังไม่ปล่อย คุณจ่ายเข้าใจผิดแล้วครับ เอ๊ะ เขาไม่ได้แกล้ง แถมยังจ้างให้ผมวาดภาพให้เขาด้วย คุณซือเป็นคนใจดีนะครับ ใจดีซื่ออี้หมิงเนี่ยนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง ผมทำบิสกิตไว้ด้วย คุณจ๋าอยากลองชิมไหมครับ กินสิกินสิไปน้อยน่ารักที่สุดเลย ฉันอยากกินไก่เผ็ดๆด้วย บิสกิต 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 ดื้อจริงๆ ฉันบอกให้อยู่กับปีศาจจิ้งจอกให้น้อยหน่อย ไม่ฟังที่พูดกันเลยหรอ ผมเพิ่งอบเมื่อวาน ถ้าอยากกินคราวหน้าผมจะทำเค้ก เอ๋ ฉันว่าฉันขอรับแบบกลับบ้านนะ คุณซื้อครับ เป็นอะไร ไม่อยากให้จิ้งจอกไปหรือ ผมทำไว้เยอะ ถ้าไม่รังเกียจอยากลองชิมดูไหมครับ ไม่เลว เป็นยังไงบ้างครับ ก็พอใช้ได้นะ หรือว่าคุณซื้ออาจจะไม่ชอบทานของหวาน นายไขมันหรือเปล่า ฉันขอซื้อทั้งหมดนี่ <laughs> ไม่จำเป็นหรอกครับ คุณซื้อเอาไปได้เลย